สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจอกับบางสิ่งที่ต้องบอกว่าพิเศษสุดๆ ไม่ใช่เพียงการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกองทัพเรือไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นการเปิดหน้าต่างสู่อนาคตแห่งเทคโนโลยีทางการรบอีกด้วย ซึ่งก็คือเรือรบเฮลิคอปเตอร์ลูกผสมแห่งอนาคตของไทย โครงการที่กำลังได้รับความสนใจจากทั่วโลกด้วยดีไซน์ล้ำยุค บทบาทการรบที่หลากหลายและความทะเยอทะยานที่สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ใหม่ของประเทศไทย เมื่อเรามองจากภายนอกตัวเรือจะเห็นได้ชัดเจนว่ามีความโดดเด่นทันทีด้วยรูปทรงมุมเหลี่ยมที่คำนวณตามหลักเรขาคณิตเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ คล้ายกับเทคโนโลยีเรือรบล่องหนสมัยใหม่ ดีไซน์ภายนอกให้ความรู้สึกเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟ ลำตัวยาวขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับเรือบรรทุกอากาศยาน แต่ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการปฏิบัติการเฮลิคอปเตอร์โดยเฉพาะ ดาดฝาบินกว้างขวางสามารถรองรับการขึ้นลงพร้อมกันได้หลายลำไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเลียง เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวน หรือแม้แต่เฮลิคอปเตอร์โจมตีส่วนหัวเรือและโครงสร้างด้านบนเต็มไปด้วยเส้นสายคมชัดทันสมัย มีการฝังระบบอาวุธแนวดิ่งและเซ็นเซอร์เอาไว้ภายในเพื่อหลีกเลี่ยงการสะท้อนเรดาร์รวมถึงช่องระบายไอเสียของระบบขับเคลื่อนแบบลูกผสมก็ถูกออกแบบซ่อนไว้อย่างแนบเนียนเพื่อลดการตรวจจับความร้อน ช่วยให้เรือลำนี้มีโอกาสรอดสูงขึ้นในสนามรบยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์ ในด้านสมรรถนะเรือรบลำนี้ขับเคลื่อนด้วยระบบลูกผสมที่ผสมผสานระหว่างกังหันก๊าซแบบดั้งเดิมกับระบบขับเคลื่อนไฟฟ้ารุ่นใหม่ทำให้ได้ทั้งพลังมหาศาลและความคุ้มค่าด้านการใช้พลังงานระบบนี้ช่วยให้เรือสามารถแล่นได้อย่างเงียบเชียบเมื่อต้องการ ลดการตรวจจับทางเสียงซึ่งเหมาะมากกับปฏิบัติการลับขณะเดียวกันก็ยังสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ในระดับน่าประทับใจสำหรับเรือขนาดใหญ่เช่นนี้ ระยะปฏิบัติการก็เหนือกว่าเรือรบทั่วไปหลายพันไมล์ทะเลเพราะการใช้พลังงานที่มีประสิทธิภาพ นั่นหมายความว่ากองทัพเรือไทยจะสามารถขยายขอบเขตปฏิบัติการได้กว้างไกลครอบคลุมทะเลเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริงด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ก็ไม่แพ้ชาติใด ระบบขีปนาวุธทันสมัยที่สามารถโจมตีได้ทั้งเป้าหมายทางอากาศ ทางผิวน้ำและใต้น้ำเสริมด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์และปืนสกัดระยะใกล้ที่ทำงานเป็นชั้นป้องกันหลายชั้น เรือสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งในฐานะเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์และเรือรบปล่อยดาวมิสซิลทำให้ผู้บัญชาการมีตัวเลือกภารกิจหลากหลายตั้งแต่การต่อต้านเรือดำน้ำการป้องกันทางอากาศการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไปจนถึงการแสดงกำลังทางทะเล เมื่อเข้าสู่ภายในตัวเรือจะพบกับการออกแบบที่สะท้อนทั้งความเป็นระเบียบของทหารและความล้ำสมัยของเทคโนโลยี ห้องบัญชาการถูกสร้างให้เหมือนศูนย์ควบคุมไฮเทคเต็มไปด้วยจอมอนิเตอร์ดิจิทัลรอบทิศ ระบบ AI ที่ช่วยวิเคราะห์สถานการณ์การรบ และระบบสื่อสารที่เชื่อมโยงทั้งกองเรือเข้าเป็นเครือข่ายดิจิทัลเดียวกัน พื้นที่พักอาศัยของลูกเรือก็ได้รับการพัฒนาให้สะดวกสบายขึ้นเพื่อให้ทหารสามารถปฏิบัติการระยะยาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบอัตโนมัติหลายส่วนยังช่วยลดจำนวนกำลังพลที่ต้องใช้ ขณะที่ห้องพยาบาลก็มีความทันสมัยเพียงพอที่จะรองรับภารกิจระยะยาวโดยไม่ต้องพึ่งพาการส่งกำลังจากภายนอก ส่วนโรงเก็บเฮลิคอปเตอร์มีขนาดมหึมา รองรับเฮลิคอปเตอร์หลายรุ่นพร้อมระบบลิฟต์อัตโนมัติที่เคลื่อนย้ายเครื่องขึ้นลงดาดฟ้าได้อย่างรวดเร็ว การออกแบบยังให้ความสำคัญกับความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนภายในให้เหมาะกับภารกิจต่างๆได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรือรุ่นเก่าไม่สามารถทำได้ จุดขายที่โดดเด่นที่สุดของเรือรบเฮลิคอปเตอร์ลูกผสมแห่งอนาคตนี้คือความสามารถในการเป็นแพลตฟอร์มปฏิบัติการหลายมิติ ไม่ได้จำกัดเพียงการใช้งานเฮลิคอปเตอร์เท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงการบังคับใช้โดรน อากาศยานไร้คนขับใต้น้ำและระบบป้องกันอัตโนมัติที่ควบคุมด้วย AI ทำให้มันกลายเป็นศูนย์กลางของสงครามเครือข่ายยุคใหม่ นอกจากนี้ระบบขับเคลื่อนลูกผสมยังช่วยลดต้นทุนการใช้งานและลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นแนวโน้มที่แม้แต่วงการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศก็ต้องให้ความสำคัญ อีกทั้งเรือลำนี้ยังสามารถถูกนำไปใช้ในการช่วยเหลือภัยพิบัติได้ทันที โดยเฮลิคอปเตอร์สามารถลำเลียงอาหาร ยาและกำลังช่วยเหลือไปถึงพื้นที่ประสบภัยได้อย่างรวดเร็ว แสดงให้เห็นถึงบทบาทสองด้านทั้งการทหารและการช่วยเหลือมนุษยธรรม การพัฒนาเรือลำนี้ทำให้ประเทศไทยก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในประเทศที่แสดงศักยภาพการสร้างนวัตกรรมทางเรือรบ แม้จะเป็นกองทัพเรือขนาดเล็กเมื่อเทียบกับมหาอำนาจ แต่ก็สามารถใช้เทคโนโลยีก้าวกระโดดไปสู่อนาคตได้ สำหรับราคามีรายงานว่าการลงทุนอยู่ที่ประมาณ 3,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นจำนวนมหาศาลสำหรับงบประมาณกลาโหมของไทย แต่ก็สะท้อนถึงขีดความสามารถที่ถูกรวมเข้าไว้ในเรือลำนี้ แม้บางฝ่ายอาจวิจารณ์ว่าราคาสูงเกินไป แต่ผู้สนับสนุนกลับมองว่าด้วยความที่เป็นเรือลูกผสมทำให้สามารถทำหน้าที่แทนเรือหลายประเภทได้ในลำเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรือบรรทุกอากาศยาน เรือพิฆาตหรือเรือสะเทินน้ำสะเทินบก ซึ่งอาจช่วยประหยัดงบประมาณหลายพันล้านในระยะยาว อีกทั้งเทคโนโลยีและความรู้ที่ได้จากโครงการนี้ยังมีคุณค่าในด้านการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยในอนาคต สรุปแล้วเรือรบเฮลิคอปเตอร์ลูกผสมแห่งอนาคตของไทยไม่ได้เป็นเพียงเรือรบ แต่มันคือสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงความทะเยอทะยาน ความสามารถและการออกแบบที่ก้าวล้ำสู่อนาคต ภายนอกที่ล้ำสมัยระบบขับเคลื่อนลูกผสมสมรรถนะการรบที่ทันสมัยภายในที่ใช้เทคโนโลยีสูงและจุดขายอย่างการปรับตัวได้หลายมิติทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในพัฒนาการทางเรือที่น่าตื่นเต้นที่สุดในรอบหลายปี แม้จะมีราคาที่สูงแต่ศักยภาพในการเปลี่ยนโฉมหน้ากองทัพเรือไทยและการกำหนดมาตรฐานใหม่ขององค์การออกแบบเรือลูกผสมถือว่ามีค่ามหาศาล ไม่ว่าจะมองว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมระดับภูมิภาค เป็นเครื่องยับยั้งภัยคุกคาม หรือเป็นเรือช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม มันก็เป็นตัวแทนของอนาคตแห่งสงครามทางทะเลอย่างแท้จริงสำหรับคอการทหารนักวิเคราะห์ด้านกลาโหม หรือคนรักเทคโนโลยีเรือรบลำนี้คือสิ่งที่ไม่ควรพลาด และเราจะต้องคอยติดตามดูว่ามันจะเปลี่ยนแปลงทั้งกองทัพเรือไทยและบทสนทนาระดับโลกเกี่ยวกับเรือรบแห่งอนาคตได้อย่างไร